ลงทะเบียนเราไม่ทิ้งกันมีข่าวดีมาแล้วครับ เผยสี่อาชีพที่พร้อมรับเงินเป็นกลุ่มแรก กระทรวงการคลังนะครับ ออกมาเปิดเผยกับ สี่ อาชีพนะครับ ที่จะได้รับเงินเป็นกลุ่มแรก แปด เมษายนนี้รอรับ เอส เอ็ม เอส ได้เลยนะครับ พร้อมกับเผยอาชีพที่ตรวจสอบยากที่สุดคือ ค้าขายกับรับจ้างนะครับ อาจจะมีการส่งเจ้าหน้าที่ไปตรวจถึงบ้านคุณเลยนะครับ หากหลักฐานไม่เคลียร์ นายลวรณแสงสนิทนะครับ ผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจการคลัง ในฐานะโฆษกกระทรวงการคลังนะครับ เปิดเผยความคืบหน้าการตรวจสอบ ผู้ลงทะเบียนนะครับ ในการรับเงิน ห้าพัน บาทจากรัฐบาล มี สี่ กลุ่มอาชีพที่มีฐานข้อมูลอยู่แล้ว ทำให้ตรวจสอบความเดือดร้อนได้ง่ายนะครับ เป็นกลุ่มแรกๆที่จะได้รับเงินเยียวยาได้แก่ หนึ่ง ผู้ค้าสลากกินแบ่งรัฐบาล สอง คนขับรถแท็กซี่ สาม วินมอเตอร์ไซค์รับจ้าง และ สี่ มัคคุเทศก์นะครับ ซึ่ง สี่ อาชีพเหล่านี้นะครับ จะได้รับเงินก่อนนะครับ และได้รับชัวร์นะครับ อย่างไรก็ตามนะครับ กลุ่มที่ตรวจสอบยากที่สุดคือ สอง กลุ่มนี้นะครับ คือกลุ่มค้าขายกับกลุ่มรับจ้างนะครับ อาจจะต้องใช้เวลาในการตรวจสอบนานนะครับ สำหรับการคัดกรองผู้ที่จะได้รับเงินนะครับ นั้นจะแบ่งออกเป็น สาม กลุ่มได้แก่ หนึ่ง กลุ่มสีเขียวนะครับ คือกลุ่มที่ผ่านอย่างแน่นอน สอง กลุ่มสีแดงนะครับ คือกลุ่มที่ไม่ผ่านแน่ๆนะครับ เช่นอายุไม่ถึง สิบแปด ปีนะครับ กลุ่มที่ยังที่อยู่ในประกันสังคมตามมาตรา สามสิบสาม นะครับ แล้วมาลงทะเบียน และกลุ่มที่สามจะเป็นกลุ่มสีเทานะครับ คือกลุ่มที่ยังไม่ชัดเจนว่าจะให้ผ่านหรือให้ตกนะครับ จะมีขั้นตอนเพิ่มเติมนะครับ สอง ขั้นตอนคือ หนึ่ง นะครับ จะมีการไปขอข้อมูลเพิ่มเติม เช่น ถ้าหากบอกว่าทำอาชีพค้าขาย รบกวนช่วยส่งภาพหน้าร้านนะครับ มาให้เป็นต้นนะครับ ถ้าหากผ่านก็จะกลายเป็นสีเขียว วิธีที่สองนะครับ หากข้อมูลเพิ่มเติมไปแล้ว แต่ก็ยังอยู่ในกลุ่มสีเทานะครับ ก็อาจจะมีการส่งคนไปดูนะครับ โดยที่จะไปดูนั้นอาจจะเป็นเจ้าหน้าที่ในพื้นที่ เช่นเจ้าหน้าที่สรรพากรนะครับ เจ้าหน้าที่ของธนาคารรัฐบาลเป็นต้นนะครับ นอกจากนี้นะครับยังมีอีกวิธีหนึ่งที่จะตรวจสอบคนกลุ่มสีเทาคือ ส่งฐานข้อมูลไปให้ไปรษณีย์นะครับ เนื่องจากเป็นผู้เชี่ยวชาญในพื้นที่มากๆ ซึ่งไปรษณีย์ก็ให้ความร่วมมือที่ดีมากนะครับ ขณะเดียวกันนะครับ คาดว่าวันที่ แปด เมษายนนี้นะครับ จะมีข้อมูลการแจ้งเตือนไปยังกลุ่ม คนกลุ่มแรกที่ได้รับเงินก้อนแรกนะครับ ประมาณแสนคนนะครับ ส่วนกลุ่มอื่นๆนั้นนะครับ ก็จะทยอยได้ตามๆกันครับ ด่วนเช็ค สาม ขั้นตอนแบบไหนลงทะเบียนรับเงินเยียวยา ห้าพัน บาทสำเร็จ ทางธนาคารกรุงไทยนะครับเปิด สาม วิธีการตรวจสอบการลงทะเบียนมาตรการเยียวยา ห้าพัน บาท ผ่านทางเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท เราไม่ทิ้งกัน ดอท คอม สำเร็จหรือไม่ มาดูกันนะครับ ผู้สื่อข่าวรายงานว่าทางธนาคารกรุงไทยนะครับได้เผยแพร่ข้อความผ่านทาง Facebook กรุงไทยแคร์นะครับเกี่ยวกับวิธีการตรวจสอบผลการลงทะเบียนตามมาตรการการเยียวยาผลกระทบจากโควิด สิบเก้า เพื่อรับเงิน ห้าพัน บาทเป็นระยะเวลารวมทั้งสิ้น สาม เดือน ซึ่งเปิดให้ลงทะเบียนตั้งแต่วันที่ ยี่สิบแปด มีนาคมนะครับที่ผ่านมาผ่านทางเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท เราไม่ทิ้งกัน ดอท คอม สำหรับวิธีการตรวจสอบว่าแบบไหนคือลงทะเบียนสำเร็จมี สาม ขั้นตอนดังนี้นะครับ หนึ่ง ลงทะเบียนสำเร็จจะมีการแสดงเครื่องหมายเช็คถูกนะครับสีฟ้า สอง หลังจากลงทะเบียนนั้นหากมี เอส เอ็ม เอส หรืออีเมลแจ้งว่าลงทะเบียนไม่สำเร็จ เช่น ลงทะเบียนไม่สำเร็จเนื่องจากข้อมูลบัตรประจำตัวประชาชนลงท้ายด้วย เอ็กซ์ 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 ไม่ถูกต้องแสดงว่าข้อมูลบัตรประจำตัวประชาชนไม่ถูกต้องสามารถลงทะเบียนใหม่ได้ สาม เมื่อลงทะเบียนใหม่หน้าจอแสดงนะครับ จะดำเนินการไม่สำเร็จ แสดงว่าหมายเลขบัตรประจำตัวประชาชนหรือหมายเลขโทรศัพท์มือถือนะครับถูกลงทะเบียนสำเร็จ อยู่ระหว่างการตรวจสอบข้อมูลให้รอ เอส เอ็ม เอส หรืออีเมลนะครับแจ้งผลกลับมาหากได้รับ เอส เอ็ม เอส หรืออีเมลแจ้งข้อมูลไม่ถูกต้องสามารถลงทะเบียนใหม่ได้ กรณีผู้ลงทะเบียนได้รับ เอส เอ็ม เอส หรืออีเมลนะครับหลังจากการลงทะเบียนสำเร็จล่าช้านะครับเกิดจากการกรณีที่มีการส่งข้อมูลนะครับล่าช้าตามการประมวลผลที่มีปริมาณข้อมูลนั้นมากนะครับทั้งนี้ผู้ลงทะเบียนสามารถตรวจสอบจากข้อความนะครับหน้าจอเว็บไซต์ที่ท่านทำการลงทะเบียนนะครับหรือสถานะการลงทะเบียนสามารถโทรสอบถามได้ที่ ศูนย์ สอง หนึ่ง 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 สี่ สี่ หรือที่แชทข้อความนะครับไป ไลน์ ไปในแอปพลิเคชัน ไลน์ นะครับกรุงไทย Connect นะครับทั้งนี้เมื่อลงทะเบียนสำเร็จแล้วนะครับต้องรอการตรวจสอบข้อมูลอย่างน้อย เจ็ด วันทำการนะครับจะมี เอส เอ็ม เอส แจ้งไปให้กับท่านนะครับว่าผ่านเกณฑ์หรือไม่ผ่านเกณฑ์อย่างไรนอกจากนี้นะครับยังมีข่าวดีนะครับที่ทางกระทรวงการคลังนะครับเปิดให้แก้ไขข้อมูลการลงทะเบียนรับเงิน ห้าพัน บาท นายธนกรวังบุญคงชนะนะครับยืนยันกับระบบการตรวจสอบคัดเลือกคัดกรองนะครับรับเงิน ห้าพัน บาทมีประสิทธิภาพเปิดทางให้คนกรอกข้อมูลนะครับที่ผิดพลาดขอยกเลิกแก้ไขได้นะครับ นายธนกรวังบุญคงชนะเลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง เปิดเผยว่านะครับ การที่มีผู้เข้ายื่นขอรับเงินเยียวยาผลกระทบจากการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัส โควิด สิบเก้า นะครับจำนวนทั้งสิ้น ห้าพัน บาทนะครับ เป็นเวลา สาม เดือนจำนวนกว่า ยี่สิบสอง ล้านคนนะครับ ในขณะนี้ทำให้เกิดการ กระแสวิตกกังวลนะครับในหมู่ประชาชนถึงกระบวนการการตรวจสอบว่า เอ ไอ จะสามารถทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพเพียงใดนะครับ และจะมีช่องว่างให้ผู้ที่เดือดร้อนจริงถูกปฏิเสธได้รับเงินเยียวยาหรือไม่ ซึ่งเรื่องนี้นะครับ กระทรวงการคลังขอให้ประชาชนมั่นใจได้ว่า การตรวจสอบแม้จะมีระบบปัญญาประดิษฐ์หรือ เอ ไอ นะครับ มามีส่วนร่วมแต่ก็มีความเข้มข้นนะครับ และครอบคลุมทุกมิติ เพราะนอก นอกเหนือจาก เอ ไอ นะครับ การตรวจสอบสิทธิ์ในครั้งนี้ ทางกระทรวงการคลังยังใช้ทรัพยากรที่มีอยู่อย่างเต็มที่นะครับ ทั้งระบบ คลังจังหวัด เครือข่าย ธนาคารเฉพาะกิจของรัฐในสังกัด และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องมากกว่า สิบ แห่งนะครับ รวมถึง ในข้อกำหนดการรับสิทธิ์ก็ยังระบุไว้อย่างชัดเจนว่าทางกระทรวงการคลังสามารถเรียกหลักฐานเพิ่มเติมได้กรณีมีข้อมูลไม่ชัดเจน นายธนกรยังกล่าวอีกว่านะครับ เราตั้งสมมติฐานว่าผู้ที่ยื่นขอรับเงินรับสิทธิ์ทุกคนนะครับ มีความเดือดร้อนจากสถานการณ์โควิด สิบเก้า อย่างแท้จริง ดังนั้น เป็นไปไม่ได้นะครับที่เราจะละเลยนะครับ ความเดือดร้อนของประชาชน ขอเพียงประชาชนนะครับให้ข้อมูลที่เป็นจริง และได้รับความเดือดร้อนอย่างจริงนะครับ ย่อมได้รับความเป็นธรรมในการตรวจสอบข้อมูลอย่างแน่นอน อย่างไรก็ตามนะครับ ความผิดพลาดของมนุษย์เป็นเรื่องธรรมชาติที่ทุกคนสามารถผิดพลาดกันได้นะครับ ดังนั้นสำหรับคนที่กรอกข้อมูลผิดพลาด และต้องการในการแก้ไขเปลี่ยนแปลงข้อมูล หรือยกเลิกนะครับ การลงทะเบียนขณะนี้นะครับสำนักงานเศรษฐกิจการคลังนะครับ และธนาคารกรุงไทย ในฐานะผู้ดูแลระบบ กำลังเร่งพิจารณาการปรับปรุงระบบการลงทะเบียนให้สามารถยกเลิกนะครับ หรือแก้ไขข้อมูลได้ เพื่ออำนวยความสะดวกให้แก่ผู้ลงทะเบียนมากที่สุดครับ กระทรวงการคลังชี้ คนลงทะเบียนเราไม่ทิ้งกัน กลุ่มสีเทา ส่งเจ้าหน้าที่ตรวจสอบถึงบ้าน กระทรวงการคลังนะครับ เผยกระบวนการตรวจสอบคนลงทะเบียน ดับเบิลยู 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 ดอท เราไม่ทิ้งกัน ดอท คอม นั้น กลุ่มที่ยังคลุมเครือเป็นสีเทา จะส่งเจ้าหน้าที่ตรวจถึงบ้าน รายงานข่าวนะครับ จากกระทรวงการคลังเปิดเผยว่าขณะนี้มีผู้ลงทะเบียนการรับเงินเยียวยา ห้าพัน บาท สาม เดือนผ่าน ดับเบิลยู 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 ดอท เราไม่ทิ้งกัน ดอท คอม ยอดล่าสุดของวันที่ สอง เมษายน สองห้าหกสาม นะครับ อยู่ที่ประมาณ ยี่สิบสาม ล้านคนแล้ว โดยกระทรวงการคลังจะเร่งตรวจสอบข้อมูลเพื่อส่ง เอส เอ็ม เอส นะครับ แจ้งผลผ่านทาง โทรศัพท์มือถือที่ได้ลงทะเบียนไว้ว่าผ่านเกณฑ์หรือไม่ โดยอย่างเร็วที่สุดนะครับ จะเป็นภายใน เจ็ด วัน ทั้งนี้นะครับ กระทรวงการคลังแจ้งว่าผู้ที่ได้รับการเงินเยียวยานะครับ ห้าพัน บาท แน่นอนมีอยู่ สี่ อาชีพคือ หนึ่ง มัคคุเทศก์ สอง คนขับรถแท็กซี่ สาม ผู้ค้าสลาก และ สี่ วินมอเตอร์ไซค์รับจ้างนะครับ ส่วนอาชีพอื่นๆนะครับ อยู่ระหว่างการตรวจสอบอย่างเคร่งครัดนะครับ และการคัดกรอง ซึ่งจะมีการเผยแพร่อีกต่อไป ขณะที่กลุ่มอาชีพที่จะไม่ได้รับเงินเยียวยานะครับ ห้าพัน บาท คือผู้ได้รับผลกระทบจนทำให้ต้องทำงานอยู่ที่บ้านนะครับ แต่เงินเดือนยังได้ครบนะครับ กลุ่มที่ยังทำงานแต่ยังได้เงินเดือนครบเหมือนเดิม กลุ่มที่ตกงานมาเป็นปีหรือตกงานมานานแล้ว ก็จะไม่ได้รับสิทธินี้ รวมถึงกลุ่มที่ทำงานในร้านค้าที่ปิดมาก่อนในช่วงที่มีการระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า นะครับ ก็จะไม่ได้เงินช่วยเหลือในส่วนนี้ นายอุตตมะ สาวนายนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังกล่าวอีกว่า ยืนยันว่าทางกระทรวงการคลังจะเร่งกระบวนการตรวจสอบข้อมูลของผู้ที่ได้ลงทะเบียนอย่างเร็วที่สุดนะครับ ตามที่ได้กำหนดไว้คือ เจ็ด วันทำการ และจะส่งเงินให้ถึงมือผู้เดือดร้อนนะครับ ที่ผ่านเกณฑ์โดยเร็วที่สุดนะครับ สำหรับกรณีที่มีผู้มาลงทะเบียนนะครับ บางรายมีความคลาดเคลื่อนในข้อมูลในการลงทะเบียนโดยจะมีการส่งเจ้าหน้าที่นะครับ ลงพื้นที่เพื่อติดตามข้อมูลความข้อเท็จจริงนะครับ ว่ามีความเท็จความจริงมากน้อยเพียงใดนะครับ สำนักงานเศรษฐกิจการคลังนะครับ จะเป็นผู้ดำเนินการในเรื่องนี้ วิธีการคัดกรองนะครับ ผู้ได้รับเงินเยียวยา นายลวรณแสงสนิทนะครับ ผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจการคลัง ในฐานะโฆษกกระทรวงการคลังนะครับ กล่าวถึงกระบวนการการตรวจสอบว่าความยากคือคนที่ คือการเอาคนที่ไม่ใช่ออกจาก ยี่สิบสาม ล้านคนให้มากที่สุด การคัดกรองจะแบ่งเป็น สาม กลุ่มนะครับ กลุ่มสีเขียวได้ชัดเจนอย่างแน่นอนนะครับ กลุ่มสีแดงไม่ผ่านแน่ๆ เช่น อายุไม่ถึง สิบแปด ปี อยู่ในประกันสังคม มสามสิบสาม และกลุ่มสีเทานะครับ ยังไม่รู้จะเขียวหรือแดง จะมีขั้นตอนสื่อสารไปถึงตัวนะครับ เช่น ค้าขาย จะให้ส่งรูปหน้าร้านมาว่าค้าขายจริง ถ้าดูแล้วผ่านจะกลายเป็นสีเขียว แต่ถ้ายังไม่กระจ่างอีกจะส่งเจ้าหน้าที่ไปดูนะครับ จะใช้เวลาโดยเร็วที่สุด โดยกระจายเจ้าหน้าที่ที่กระทรวงการคลังลงไปเช็คให้อีกทางหนึ่ง และอีกทางจะส่งข้อมูลให้ไปรษณีย์นะครับ ช่วยตรวจสอบด้วยอีกทาง และจะกลั่นกรอง